ได้แล้วพี่น้อง
อ่ะ
เดี๋ยวก็
กันแต่ว่า
แสนน่ะ
ตัวหน่อยตัวนี้มีบ่ตัวสำเนียง
มีแต่ซ้ำนี่แหละเออมีแต่ปากอ้อมปากแบน
นี่สำเนียง
เอาปากแบนที่มันจึงถือง่ายเลย
ดำ
เปิดเปิดเลย
อืม
ชี้ไปสิ
ได้ปากแบน
ใช้ปากแบบปากได้หรอ
ปากจอมก็งามเลยค่ะ
แนวนี้เด้อปากจอก
โต๊ะ
ฮะเอา
มันมีลายดำ ถ้าเขาลายดำ
เออตัวดำนะเออตัว
เออตัวนี้เนาะคักเนาะ
เออแสนหกตัวดิ
นี้ยังครับ
ตัวนี้แสนหก
หูฉันห่าง
แม่น
แสนห้า
เพื่อนเนาะมานเสานี่
มันเสา <laughs> น่ะ
ไปไปเนาะ เออ
เอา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 
<laughs>
ครับตรงนั้น
เอา
จะไปให้เขาขึ้นเรื่อง
ซื้อไปตอน
ใส่เดี๋ยวนี้เขาเขาใส่ให้เขา
เขาคือสีได้ใส่อะนะ
เอาไปให้เขาเขาได้ใส่หรอ
เอา จบเลยกัน
ค่ะคือค่ะ
คือทำไมวะเนี่ย งาน ไปซื้อเฮือนเขา
น้ำพระเขานี่กำลังฮิต
อืม <laughs>
บอกว่านะถ้าเอาแนวอื่นหนูก็คือบ่ได้ใส่
ไล่ดำ
เอาแนวนี้ซะบ่ได้ใส่ตลอด
อืม
ขอบใจฮะ
ไปจับไป
เจอกัน คือจะได้เหรอ
เออข้าวเดียวจะได้ขอ
ใช่ไก่ๆนี่บ่
ลักเจ็ดนี่นะลักเจ็ดลักเจ็ดลักแปดเนี่ย
เจ็ดละเก่าอันนี้นะ
โอ
มั้นก็บ่ได้ไกลกันนะ
ใกล้ดอก
อืม
ไปได้แล้วพี่น้อง
ไปมาหัดบุญจึงทายไหมเนาะ
ขอบใจขอบใจ
เลย
ไปซื้อโบมา
มาหอดอ่ะ
เออมาหอดแล้ว
นี่ เบิ่งสิซูมเบิ่งนี่
มาแต่เสาร์นี่มาเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง
นี่ ซูมตัวนี้
มาเสาร์ผัวแก่ๆเข้าบ่ทันมาเนาะ เออนี่มัดกันตี
โอ้เพื่อนเพิ่น
เครื่องอยู่ของขวัญเนาะ
เอ้า
มัดจังซี่เนาะ
มาได้ได้ทั้งวีตี้ นี่นี่จิกเสนี่เนี่ย
โอ้เออเออ
เออ นี่นะ นี่นี่ยัดลงนี่ นี่ยัดลงใส่ปอง นี่นี่นี่ก็ได้เนี่ยฮ่าเนี่ย
อย่าป้า
ฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกำลัง กำลังมาหอด โอ้ย
แฮ่บ่ยากบ่ยาก
เออเดี๋ยวเข้าไปดอก <laughs> เจะคล้าของเหือดไปเนาะ
<laughs> จะของเอือดเลย
เท่านี้มาจากปวด
อืม
<laughs> เอาเลยหยัดบ่ได้
เอาเอาเบิ่งกว่าเสียเองเอา
เอาไป
โอ้ยเนาะ
อุ้ย ฮะ ว่ายังอยู่ เอา มัดมัด เออ
เจ้า
<laughs> จะของงานมาแล้วมาเตี้ย ฝากกันเขามาเสาปวดเลยเมื่อเฮ็ดกินแล้ว เอ้าแล้วเหรอวะเนี่ย ฮะเอาถือ
อ่าไป จะย่างไปก่อน
กวนตี้ มึงนี่ตี้สภาพเนี่ย
คอยสิเมียนหมวกกันน็อกก่อน
โอ้ยให้แม่นมัดรถล่างก่อน เด้แขกเพิ่นกำลังเหลือมาเนาะ พอดีงามเลยพี่น้อง มาก่อนตอนมันจังไร <laughs>
มันหมวยไปอย่างนี้
เออมาก่อนตอนมันจังหลายเด้อแขกเขากระเจ้ากำลังมา เอา
อ่ารถก็ที่แถวนี้โจรมันหลายเลยเนี่ย
<laughs>
โจรหลายหลายสลับเจ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
เออ หยาดก่อนโอเค
ไป
ไป เอา
มาขอถือ
เออเอางามเหรอบ่ไฟงามเหรอบ่
เออคือผูคือคนรถเหยียบจะได้นะ
สวยหรือยัง
ไป
เอาถึงเรื่องเนาะ
ใช่เลยทรงผมข่อยโอเคหรอบ่
ของฝาก เออเออครบอยู่เพื่อน
อืม
ของฝากของตอดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเอกลักษณ์บ้านเฮา
เออ เอกลักษณ์บ้านเฮาเป็นหวาย
ไป อ่า
ฝากเดี๋ยวสิพาเข้าไปเนาะ
อืม
เพื่อนคนดังเลยเนี่ยคนดังของปากเซ่พี่น้อง
สาวปาวี
สาวสวีสาวน้อยพันล้านเนาะพันล้านเนี่ย
สาวหน่อยพันล้าน รายได้จากอ่า
รายได้จากอ่าการขายแบรนด์เอ็มเก่า
ออนไลน์ อ่า
เออ
ไป
รายได้จากออนไลน์ล้วน
ไปใช่เนาะ
แขกพันมาเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ ใช่แล้วมันไปใจล่ะไม่วันนี้เด้อ
ของขวัญเลยเนี่ย
แน่เนาะของขวัญเนาะ
มันจะได้ใส่มันจะได้ใส่
ถือมาปั๊บได้ใส่รถเอกลักษณ์บ้านข่อยเด้อ
ได้ใส่เลย
เนาะ
เอกลักษณ์เมืองปทุมพรนะ
ถ่ายหัวมัน
เออถ่ายผมไปนะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเหือนกันเนาะฮะ
เอ๊ะญาติเพิ่น
โอ้สบายดีสบายดีพ่อใหญ่อ๋อ
เอ๊ะญาติเพิ่นเพิ่นแล้วว่าล่ะ
เนาะ แล้วเบิดแล้วพี่น้องอ่าเด้อสบายดีไหม
อืม
สบายดีเรื่อง
ไปยางไปเบิ่งเส้นที่ไปใส่
ไป ฮะอ่าเดี๋ยวเบิ่งห้องห้องเปิดอุ้ยไปส่องเบิ่งห้องเขาพี่น้อง
อืม
โอ้หรูหรามาเห่าแหงสวยมากสบายดีไหมไงอ๋อ
ตามสบายก่อนนะ
เจ้าของเอื้อนบ่ทันอาบน้ำเข้ามาเข้ามาเด็กฮะบ่เออผิดมาบ่อ้าวเพิ่นคือว่าไปตอนเช้าเพิ่นว่า
เออ
โอ้ย
มันคือว่ามา
เออนี่เนาะพี่น้องโอ้ยงามแฮง นะ ฮะ นี่จะเป็นโซนหลังบ้านเนาะ โซนหลังบ้านพี่น้อง ก็กระเพาะกำแพง
โอ้มันบ่ได้ยกถังขึ้นเนาะบ่ได้ยกถังขึ้นมัน
โอ้บ่ทัน ทันไซเดี๋ยวเรากำลังเฮ็ดน้ำแกงกระปุ่น
บ่มัน เสริมเสริมเนี่ย
เออ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งโซนห้องน้ำเนาะเว้ยก็เถอะ นี่เราห้องน้ำ โอ้ย สวยมาก นี่พี่น้อง บอกเลยว่างบสร้างนี่ก็คือ หลายพันล้าน <laughs> หลายล้านเติบ ลักตือ
เบิดอยู่ตื้อปลาย
เออ ประมาณลักตือนี่แหละ ไปออกไปนั่งอยู่นอกวะ <laughs> เอานี่เจ้าของเฮือนเพิ่น เอา ไปไปนั่งดินอยู่นอกพุ่น
เออ
อาหารเพิ่นบ่ทันมาพี่น้อง
อาหารเพิ่นจ้างของบ่ทันมาเลยสิได้กินบ่เพิ่นว่า
<laughs>
บ่ได้แน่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 นั่นหลายปานนี้แน่นั่น
บัตรนัดเก้าโมง
ในบัตร เก้าโมง เก้าโมงมันจักโมงวะ
เขาก็ เขาก็น่าจะมาประมาณนั่นแหละ
โอ้
นี่จักโมง
คนมาเด้อเว้ย
โอ้เก้าโมงยัง
จะบอกมันตามมา
เออ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งถาอยู่ลุมพุ่นพี่น้อง
นั่งทานั่งลุ้น
อืม ใช่ค่ะ
ลูกซ้อนนี่มันสิถืออยู่บ่เธอ
เอา
ปกติแล้วเราต้องติดมาจากสิมันสิสี
เอาเธอไม่บอก นี่นะติดแล้วนี่เออให้เขามาจากซี
เอาบัดส่วนหลายคนเขาสิมาทางนั้นซะบ่เพราะว่าทางนั้นมันก็เป็นโรงเรียนมอโจ
เธอไม่บอก เอาเฟิร์สมาใหม่ เฮ็ดลูกซ้อนพิษพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดลูกซ้อนพิษอันนั้น
แต่มันเต็มๆนี่ก่อนแต่มัน
เออเฮ็ดลูกซ้อนพิษคนสิมางานเนาะ
อืม
ที่เขาเจ้าไป
นั่งก่อนเด้อนั่งก่อนนั่งขาโดยโดย
ไป
แป๊บนึง
เพิ่นอันเอาอาหารลงอีกก่อนได้บ่ บอสมาเอาอาหารลงอีกก่อน แต่ว่า อาหารเอา
เอามาเกลือหมูนี่จะขอกหนึ่งอยู่นี่ เออ
ไก่เนาะ
นี่บอเฮ้ยนี่นี่จะจะมาขีดวันนี้เนี่ย จะขีดวันนี้เนี่ย
โอ้บ่ให้มันงงเนาะ
เออหมามันงง
เฮ็ดป้ายพี่น้อง อันนั้นเดี๋ยวแขกมางานบ่ถือ
ข่อยสั้นบ่ด่ะ
แค่ผู้สั่นบ่ได้
บ่สั้นเสียง
โอ้ก็ปวดแห้งๆใจเป็นตุบตุบตุบ
ไปได้แล้วฮะ
แล่นล่ะจักว่าติ
เด้อบ่ทันเมาเด้ ไปไป
ไป
เอาไปใส่แหละเอายังไปกิน
ฮะ
ยางไปติดนี่บ่ หุ่นได้อยู่อยู่
ไป
คือบอกโลดิเว้ย
มันใจว่าเปลี่ยนตอนน่ะถือ
เอ้าเขาก็ติดฝากเบื้องนี้เนาะ
เออ
ไป
เจ้า
ไป ไปแล้วจะคล้องเงินไปแล้ว
เออไปแล้ว จะเอาไปติดใส่นี่เว้ย คอยหันเฮ็ดลูกซ้อนถือแล้วติดนี้มึงเกี่ยวเขา เออ
ไปแล่นไปทำไม
ได้แหละพี่น้องเอ้ย
ติดแล้วบ่ เปิดไปติดแล้วบ่ ฮะ เออ ติดแล้วบ่ เออสัมผัสนะ ขออนุญาตติดเด้อบ่
ขออนุญาตติดเด้อ เด้อพี่น้องทางเพื่อนใหม่
อืม
ยังไปเด้อยัง
ขายดินหรือให้เช่า ขายดินหรือให้เช่า นี่เด้อ
โอ้ขายดิน
คือจิแพง <chuckles>
<laughs> บ่กล้าตองพี่น้อง
นะ
อยู่รักเจ็ดเนาะแบบสุดโหดคันบ่มีอลีนี่ซื้อบ่ได้
มันอยู่ในเขตอ่ามหาวิทยาลัย
เฮ้ยบ่แม่นเฮ้ยเงินน่ะเฮามีอยู่แต่เฮาบ่เหมาะอยู่ในเมืองเฮาบ่เหมาะอยู่บ้านนอก
แม่นเนาะ มออยู่บ้านนอก
เออเฮาบ่เหมาะอยู่บ้านนอกในเมืองเฮาบ่เหมาะดอกบ่มาก็ได้ <laughs> เอาหยอกคือว่าเล่นซื่อๆ
ต้องกินไปคือดีเดี๋ยวจะสิหอดมือ
เออ
โอ
ในเฟซ
เห็
้
อ่ะ
นอยู่
ในเฟซ
ในเฟซ
น้องเพิ่นก็ลง
อย่าว่าเฟซเขาบ่คือว่าสิขนาดนั้นนะ
เออ
เจ้าเห็นเราบ่ผู้ติดตามจากเกือบแสน
เออ
บ่แม่นมาญ้อนคลิปนั้นบ่
เขาอยากว่าคลิปตัวนั้นแหละ
เอาแม่นเขาบอกว่าเจ้าบ่เห็น
โอ้ยห้าหมื่นกว่าบ่บ่แม่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วบ่จักอือเกือบแสน
คันเฮ็ดอันนั้นหั่นเฮ็ดอิหยังก็โตโตเขาเจ้าสอนเฮาตอนนั้น
ไปไปไป
นำลูกนำหลาน ที่สำเร็จได้นามมยศ เป็นสาวหน่อยพันล้าน <laughs> เพราะใจดีใจหลายมื้อนี้ ดีใจหลายเลยมาทำพิธี ให้หลาน ให้หลาน
พ่อใหญ่ละโกรธปืมทางนี้ให้แล้วทางนี้
แล้วก็ให้ ลูกสาว นางอินทลา แล้วก็พร้อมลูกเขยท้าวบัวเงินนางปวี
ทางนี้น้ำตาซึมนะ
พอใจแสนดีอกดีใจได้ยินเสียงโฆษกประกาศ ว่าสาวหน่อยพันล้าน เออ นางปาวีแก้วพรหมวงศ์ นามสกุลแก้วแก้วพรหมวงศ์ มีสื่อมีเสียง <laughs> ในออนไลน์เนาะในในทีมงาน เอิ้นว่าทีมงาน
อ่ามายืนหา ซี อี โอ เนาะ ซี อี โอ แบรนด์ เอ็ม เก้า อ่ากำลังย่างมาอยู่ค่ะ โอ้เพิ่นมาเยือนฮอดปากเซ่เลยพี่น้อง เฮ้ยแดด โอ้ไอปอนก็มาเมียวก็มาเนาะมาแล้ว มาหัวเออมาแต่เวียงจันทน์สวัสดีไอปอนเอ๊ะเข้าไปไหนเลยก็ได้
เจ้าสมยังลาคำแม่
อันนี้แม่นแม่ไม้เนาะแม่ไม้ปอนไอปอนเจ้าอันนี้เลขา
สาวเมืองเส
เอาของขวัญมาให้เนาะ
อายบ่สิเมื่อนำอายบ่อายบ่สิเมื่อนำอายบ่ ดอกไส้บ่เงินเด้อภาษาเด้อเนาะเนาะแต่ว่าหัวหน้าครอบครัวกับแมนภาษาเนาะก็จะไปทักดอกไส้บ่เงินเอ่อจุลราชภาษาเนาะเนาะใส่ครูเจ้า
ออกปฐมมาเด้อ
<laughs> ฮะ
ผู้ที่มาเต็มเนาะผู้ที่สว่างเที่ยง ตอนนั้นเขามาเสาร์
โอ้เห็นทั้งมาทั้งเจ้าภาพว่าจัดห่อไปแน่เด้อภาษาเด้อเนาะเจ้าของแบรนด์เพิ่นถือว่ามือใหญ่เพิ่นมาเองมื้อนี้เนาะมาความกันถือว่าเอ่อมาอวยพรเนาะให้ทั้งลูกสาวลาเนาะก็สิเป็นทั้งลูกสาวปราวีเนาะเอ่อถือว่าสาวน้อยพันล้านเอ่อสาขาภาคใต้ <laughs> เนาะวันนี้ก็ถือว่าสมความเป็นจริงพี่น้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะขอให้เจริญเจริญขึ้นไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะธุรกิจก็ขอให้ขยายเติบโตเนาะให้มีลูกทีมหลายๆ
แม่มาเอง ออกไปก่อนลำโพงคู่
เออ อะแม่นบ่นี่โอ้เจ้าเจ้าเจ้ามาแล้วเนาะของแบนเพิ่นเนาะมาแล้วแต่ว่ามือคีย์บอร์ดบ่ทันมา <laughs> ว่าใจเราเข้าเด้อเจเด้อซะเด้อเออ
เนาะก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็จะได้เมื่อก่อนบัดนี้ข้าเวียกทำบุญนะ
เออ
ก็เลยได้เมื่อไว้ <laughs> เป็นจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับเสียเราไต่เป็น